ครับ คือพระสัปเวชสัตบุตรวรกุลประกอบอาชีพเป็นครู เป็นข้าราชการครูอืม นานไหม กี่ปีละ ปีห้าสองถึงห้าแปดหกปีแล้ว ปีย่างปีที่เจ็ด การศึกษาจบระดับปริญญาตรีครุศาสตร์ บัณฑิตอ่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อ่าสาขาวิชามัธยมศึกษาเอกภาษาอังกฤษและสังคมศึกษา ปริญญาระดับปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิชาวิธีวิทยาการวิจัยการศึกษา ลักษณะงานก็สอนหนังสือเป็นหลัก อืม นอกจากสอนหนังสือแล้วก็ต้อง ดูแลเด็ก เนาะก็คอยเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาเด็กแล้วก็รวบรวมงานเอกสารต่างๆของทางโรงเรียนการทำงานในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการการเงินแผนงานฝ่ายวิชาการฝ่ายกิจกรรมนักเรียนอย่างเงี้ยฝ่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หลากหลายใช่ แรงจูงใจเหรออาจจะมองได้ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นครูตั้งแต่แรก อ่า ก็ตอนแรกอยากเป็นนักบัญชีก่อนแต่พอเรียนไปเรียนมา รับรู้ว่าบัญชีตกงานเยอะ แม่ก็เลย เอ่อพยายามบิ้วให้ เอ่อเป็นครูเพราะว่าคุณแม่เป็นครูอยู่แล้ว อ่าก็เลยบิ้วให้เป็นครูทีนี้ช่วงม หกก็เป็นช่วงที่แบบว่าเจออาจารย์ที่แบบเจอคุณครูที่แบบเหมือน เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเดียเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากที่จะ เออประกอบอาชีพครูอืมก็เลยเป็นครูดีกว่าแล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับ อย่างแรกเลย ต้องมีใจรัก คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแม้ว่าจะไม่ใช่ครูก็มีความรู้สึกว่ายังไงก็ต้องใจรัก รักที่จะประกอบอาชีพนั้นเพราะฉะนั้นคนจะเป็นครูได้อย่างน้อยก็ต้องใจรักไม่ว่าจะเป็นรักเด็กรักงานหรือรักที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพราะว่าคนเป็นครูไม่ใช่แค่ถ่ายทอดความรู้อย่างเดียวเราต้องสอนต้องอะไรอีกหลายอย่างอืม สภาพแวดล้อมการทำงานส่วนใหญ่ก็ เราก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะบางทีสมมุติว่าบางทีในห้องเราอาจจะเข้าไปสอนคนเดียวแต่กว่าที่จะไปสู่การสอนในห้องเรียนได้เนี่ยบางทีเราก็ต้องมีการพูดคุยกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมีการแบบว่าอ่าวางแผนร่วมมือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบรรยากาศในการทำงานก็คือเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเอ่อทำงานกันเป็นหมู่คณะช่วยกันทำมากกว่าอืม พอใจสิไม่งั้นจะทำทำไม ทำไมถึงพอใจหรอ ก็ ถ้าเป็นส่วนตัวหนึ่งก็คือคงไม่เครียดมากอะ ก็อยู่กับเด็กก็เฮฮากับเด็กไปเรื่อยๆ
อืม
สอนเด็กได้ทำในสิ่งที่เราชอบ มันก็มันก็ต้องพอใจอยู่แล้ว ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเราก็พอใจ แล้วก็ตารางงานตารางชีวิตมันก็ไม่ได้รัดตัวเกินไป มันไม่ได้ มันไม่ได้ตายตัวเหมือนงานบริษัท ถ้างานบริษัทเหมือนตอกบัตรเข้าตอนเช้าแล้วก็ตอกบัตรกลับแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ย
ตอกบัตรออก
แต่เวลาแล้วงานงานที่ทำอ่ะมันก็จะซ้ำซากจำเจอะไรเงี้ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นเอ่อยังไงอ่ะเป็นครูอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะสอนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราสอนตลอดแปดชั่วโมงการการทำงานในแต่ละวันใช่ไหมแล้วการสอนเด็กแต่ละคนในห้องแต่ละห้องที่เราไปเจอในแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำกันเพราะนั้นมันเป็นงานที่มันไม่ได้น่าเบื่อหรือซ้ำซากจำเจมันเป็นงานที่ท้าทาย เอ่อไม่เกินสองหมื่นห้า เอ่อถ้าพูดถึงว่าเป็นที่ต้องการของตลาดไหม ถ้ามองจากเท่าที่ที่หลังจากที่เป็นครูมาแล้วก็ดู เด็กๆอย่างเงี้ยเข้าเรียนอ่ะก็ถือว่าก็มีอัตราแนวโน้มในการเข้าทำงานสูงขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าอืมถามว่าเป็นที่ต้องการมากไหมมันก็ไม่น่าจะเป็นที่ต้องการมากเท่าไหร่ เพราะว่า อืมส่วนใหญ่คนก็มักจะเข้าไปทางอื่นก่อนแล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นครูจะมีน้อยน้อยมากอะที่อยากจะมาเป็นครูแต่ถือว่าถามว่ามันเป็นอาชีพที่มีความสำคัญไหมมีความสำคัญเพราะว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรทุกอย่างเริ่มต้นที่ครู อืมก็ต้องเป็นคนที่มีใจรักเนาะรักที่จะเรียนรู้รักที่จะถ่ายทอดความรู้แล้วก็ ฝึกที่จะต้องเอ่อพูดคุยกับเด็กบ้างคุยกับเพื่อนก่อนก็ได้ถ้าอยากจะเข้าอย่างเงี้ยอยากจะเป็นครูก็อาจจะเอ่อฝึกที่จะเอ่อถ่ายทอดให้เพื่อนก่อนก็ได้แล้วก็หมั่นขยันเอ่อขยันหาความรู้ค้นคว้าเพิ่มเติมตลอดเวลาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เนาะเพราะฉะนั้นเพราะว่าการจะเป็นครูได้บางทีเราไม่ได้สอนแค่ในหนังสือเราต้องมีอะไรอย่างอื่นสอนเด็กด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ช่างจดช่างจำแล้วก็ช่างจดโน้ตบันทึกอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปใช้สอนได้ในอนาคตเวลาเราจบไปเป็นครู ฝึกฝนประสบการณ์ก็ถ้าเกิดเรายังเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยแล้วเราก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าเหมือนเหมือนไปสอนพิเศษได้ตามปัจจุบันเนี้ยเราก็ใช้วิธีสอนเพื่อนก็ได้ติวเพื่อนเอาเวลาสมมติใกล้สอบเงี้ยก็แทนที่ว่าเราจะอ่านหนังสือเองคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีเราอ่านแล้วเราก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังติวให้เพื่อนฟังถามตอบกันอย่างเงี้ยนอกจากตัวเราได้แล้วเพื่อนเราก็ได้ด้วย ก็ขึ้นอันอันดับแรกเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมุ่งไปมุ่งที่อยากอยากเป็นครูสอนวิชาอะไร ถ้าเราอยากสอนวิชาอะไรเราก็ต้องเก่งในสาขาวิชานั้น เราก็ต้องเรียนวิชานั้นเป็นหลัก แล้วก็ถ้าพูดถึงการสอบเข้าเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ว่าเอ่อเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันต้องสอบใช้ตัว แกดกับแพทเข้าเนาะอย่างน้อยก็ต้องสอบตัวแพทที่เป็นในส่วนของการวัดแววความเป็นครูเนาะแล้วก็วิชาแกดก็จะเป็นพวกภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้ไว้แล้วที่เหลือก็คือถ้าเราต้องการเด่นทางด้านไหนก็พยายามไปเรียนตรงนั้นเพิ่มเติมเพื่อที่ว่าเราจะได้มีพื้นเวลาเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัย
เตรียมตัวยัง
เอ่อมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือถ้าจะมาสมัครอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นข้าราชการเราก็ต้องทำการสอบบรรจุข้าราชการเนาะซึ่งการสอบบรรจุข้าราชการเนี่ยก็จะมีสามส่วนสามภาคสามเขาเรียกว่าสามอะไรดีสามขั้นตอนเวลาการสอบมันมีสามสอบสามอย่างก่อนที่จะเข้านะก็เป็นภาคกภาคขอแล้วภาคคอภาคกเอ่อจำไม่ได้แล้วนะว่ามันมันเริ่มต้นที่อะไรแต่ก็คือเหมือนกับว่าการสอบมันจะเป็นแบ่งง่ายๆคือข้อเขียนกับสัมภาษณ์ข้อเขียนจะแบ่งเป็นสองสองรอบนะรู้สึกจะเป็นรอบแรกก็คือเป็นความรู้ทั่วๆไปเนาะแล้วก็ความรู้เอ่อนั่นแหละความรู้ทั่วไปถ้าจำไม่ผิดอีกอันนึงอะไรลืมไปแล้วอีกอ่ะส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นความรู้ทางด้านการศึกษาแล้วก็เอ่อวิชาเอกที่เราต้องการเข้าไปสอนแล้วก็ที่เหลือก็สัมภาษณ์อืมในขณะอีกอันนึงนอกจากถ้าไม่เป็นข้าราชการทำในระบบราชการแล้วก็คือไปทำเป็นเอ่ออัตราจ้างทั่วไปลงตามโรงเรียนเอกชนถ้าอย่างนั้นก็คือเราก็ถืออ่าพวกเรซูเม่นะไปแนะนำตัวเองอย่างเงี้ยเดินเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครแล้วก็ขอสมัครเขาได้เลยก็คงไม่แล้วนะเพราะว่าเอ่อหลังตอนตอนตอนที่เริ่มเลือกเข้าเรียนตอนมปลายเนี่ยมันก็มีแนวทางส่วนหนึ่งแล้วว่าเราจะไม่เรียนพวกทางสายวิทยาศาสตร์เพราะเราไม่ชอบใช่ไหมแล้วก็มาทางสายศิลป์แล้วพอมาทางสายศิลป์แล้วเนี่ยมันก็มองว่าเราก็เริ่มหามาเรื่อยๆว่าเราชอบอะไรอาชีพไหนที่เหมาะกับเราอาชีพไหนที่เหมาะกับสภาพบริบทของครอบครัวเราเองอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มาลงเอยกับการเป็นครูซึ่งเราก็รักมันรักรักรักในวิชาชีพแล้วก็เราอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าที่บ้านก็เปิดสอนอย่างเงี้ยก็อยู่กับแม่ช่วยคุณแม่สอนมาตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยแบบคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เหมาะกับเราที่สุดแล้วถึงจะย้อนเวลากลับไปได้ก็คงจะกลับไปเป็นครูเหมือนเดิม
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงไปไหม มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพเอ่อสังคมมากกว่าเนาะเพียงแต่ว่าอาชีพนี้ถ้าถามว่าเปลี่ยนแปลงไปมากมากแค่ไหนก็คงเปลี่ยนแปลงไปไม่มาก การเปลี่ยนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการศึกษาที่มาดีกว่า แต่ยังไงก็ตามหลักๆของคนเป็นครูไม่ว่านโยบายการศึกษาจะเปลี่ยนไปยังไงใช่ไหมยังไงก็ตามครูก็ต้องมีหน้าที่ที่จะคอยสอนนะคอยสั่งสอนอบรมขัดเกลาลูกศิษย์ของเรานะเด็กๆของเราให้กลายเป็นคนดีสามารถไปประกอบอาชีพอื่นหรือว่าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาอื่นๆได้ เพราะนั้นมันก็คงไม่เปลี่ยนแปลงไปอะไรมากนะเพราะหลักๆก็มีอยู่เหมือนเดิม อืม ก็ต้องเป็นคนที่ชอบที่จะเรียนรู้เนาะชอบที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆชอบลองถูกลองผิดด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อ ยังไงก็ตามก็ต้องสนใจที่จะค้นคว้าหาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมใหม่ๆเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อันนี้เสริมและเสริมหมดหมด
อยากฝากถึงเรียนในห้องนะคะตั้งใจเรียนกับครูบ้างเถอะ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
笑顔のままでさよならしよう。最後の最後まで笑っていいよ。